สวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Car Update ช่องของคนรักรถตัวจริง ที่เราจะพาคุณอัปเดตรถใหม่ เทคโนโลยียานยนต์และประสบการณ์การใช้งานรถแบบเข้าใจง่าย วันนี้บอกเลยว่าคลิปนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะใครที่กำลังมองหารถกระบะใช้งานจริง ในปี สองพันยี่สิบหก ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ถ้าคุณเป็นคนที่รักรถชอบเรื่องรถ และอยากได้ข้อมูลที่มีผลต่อการตัดสินใจจริง ๆ วิดีโอนี้สำคัญกับคุณมาก ดูให้จบจนวินาทีสุดท้าย เพราะถ้าคุณข้ามคลิปนี้ไป คุณอาจพลาดข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับรถคันนี้อย่างแน่นอน และถ้าคุณเพิ่งเข้ามาดูช่อง Thailand Car Update เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องไว้ตอนนี้เลย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรถใหม่ๆ ในอนาคต วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักเทคโนโลยีหนึ่ง อย่างที่แทบไม่มีใครบอกคุณมาก่อน แต่คุณจะได้ใช้มันจริงทุกวัน รถที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้คือ Isuzu D-Max Spark รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่หลายคนมองว่าเป็นรุ่นพื้นฐาน แต่ในความเป็นจริงรุ่นนี้ถูกพัฒนามาเพื่อคนทำงานจริง คนใช้รถจริง และคนที่ต้องการความคุ้มค่าในระยะยาว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Isuzu D-Max Spark สองพันยี่สิบหก มาในรูปแบบที่เรียบแข็งแรง และดูทันสมัยขึ้นกว่ารุ่นก่อน หน้ากระจังถูกปรับให้ดูดุดันขึ้นเส้นสายคมชัดให้ภาพลักษณ์ของรถที่พร้อมลุยงานหนักไฟหน้าดีไซน์ใหม่ ดูเฉียบขึ้น แม้จะไม่หวือหวา แต่ให้ความรู้สึกทันสมัยและทนทานกันชนหน้าดูหนาแข็งแรง เหมาะกับการใช้งาน จริงไม่ว่าจะเป็นงานบรรทุกงาน ก่อสร้าง หรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านข้างตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของ D-Max ที่หลายคนคุ้นเคยตัวถัง ได้สัดส่วนซุ้มล้อแข็งแรง ระยะความสูงจากพื้นกำลังดีขึ้นลงง่ายขับในเมือง ก็สะดวกด้านท้ายออกแบบมา เพื่อการใช้งานโดยตรงฝาท้ายแข็งแรง รองรับการบรรทุกหนักได้สบายตรงนี้ คือเสน่ห์ของ Spark ที่เน้นใช้งานจริงมากกว่าความสวยงามเกินจำเป็น เข้ามาภายในห้องโดยสารหลายคนอาจคิดว่ารุ่น Spark จะดูโล่งและเรียบมาก แต่ในปี สองพันยี่สิบหก Isuzu ปรับรายละเอียดให้ดีขึ้น อย่างชัดเจนเบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีขึ้น นั่งทำงานหรือขับทางไกลไม่เมื่อย ง่ายวัสดุภายใน เน้นความทนทาน ไม่เน้นหรู แต่ให้ความรู้สึกแข็งแรงใช้ได้นานจริง คอนโซลหน้าจัดวางอุปกรณ์ทุกอย่าง ยังเป็นระเบียบใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อนเหมาะกับคนที่ต้องขึ้นรถแล้วใช้งานได้ทันที พวงมาลัยจับถนัดมือ มุมมองการขับขี่โปร่งมองถนนได้ชัดเจนมาตรวัดอ่านง่าย ไม่ต้องเสียสมาธิขณะขับรถ นี่คือห้องโดยสารที่ออกแบบมา เพื่อการทำงานไม่ใช่แค่ความสวยงาม ในด้านการขับขี่ Isuzu D-Max Spark สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกมั่นคงตามสไตล์รถกระบะ ช่วงล่างถูกเซตมาเพื่อรองรับการบรรทุกเป็นหลัก แต่เมื่อขับเปล่าในเมืองก็ยังให้ความนุ่มนวลในระดับที่น่าพอใจรถไม่กระด้าง จนเกินไปพวงมาลัยควบคุมง่ายให้ความมั่นใจทั้งความเร็วต่ำและความเร็วสูง เครื่องยนต์ยังคงเป็นจุดเด่นของ Isuzu ในเรื่องความอึดทน ประหยัดน้ำมัน และดูแลรักษาง่าย การตอบสนองมาแบบนุ่มนวล ไม่กระโชกเหมาะกับการใช้งานจริงในทุกวัน ไม่ว่าจะขับในเมืองออกต่างจังหวัด หรือบรรทุกของหนัก และตอนนี้มาถึงจุดสำคัญเทคโนโลยีที่หลายคนอาจไม่เคยมีใครบอกคุณมาก่อน Isuzu D-Max Spark สองพันยี่สิบหก มีการพัฒนาระบบจัดการเครื่องยนต์ให้สอดคล้องกับพฤติกรรมการใช้งานจริง รถจะปรับการทำงานของเครื่องยนต์ให้เหมาะสมกับน้ำหนักบรรทุกและลักษณะการขับขี่ โดยอัตโนมัติผลคือคุณได้ความประหยัดน้ำมันในชีวิตประจำวัน แต่ยังคงแรงบิดที่ดี เมื่อจำเป็นต้องใช้งานหนักพูดง่ายๆ คือรถฉลาดขึ้นโดยที่ผู้ขับไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยาก ด้านความปลอดภัยแม้จะเป็นรุ่นพื้นฐาน แต่โครงสร้างตัวถังแข็งแรง ระบบเบรกมั่นใจ การควบคุมรถคาดเดาได้ง่าย เหมาะกับรถที่ต้องใช้งานทุกวัน โดยไม่สร้างความกังวลให้ผู้ขับ และมาถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยมากที่สุด นั่นคือราคาสำหรับ Isuzu D-Max Spark สองพันยี่สิบหก คาดว่าราคาในประเทศไทยจะเริ่มต้นประมาณ หกแสน บาท ต้นๆไป จนถึงระดับกลางๆ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายมาก เมื่อเทียบกับความทนความประหยัด และความน่าเชื่อถือที่ได้กลับมา สรุปแล้ว Isuzu D-Max Spark สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่รถกระบะที่หวือหวาที่สุด แต่เป็นรถที่เข้าใจชีวิตจริง เข้าใจคนทำงานและพร้อมอยู่กับคุณในทุกวัน ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่คุ้มค่าใช้งานจริง และไว้ใจได้รุ่นนี้ คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณควรพิจารณาอย่างจริงจัง ขอบคุณทุกคนที่รับชมช่อง Thailand Car Update แล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรถใหม่ และข้อมูลที่คนรักรถไม่ควรพลาดครับ